ขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญนะครับ ท่านกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน นำโดยท่านกำนันสุนทรงามศรี กำนันตำบลอีเซขึ้นบนเวทีขอเรียนเชิญครับผม ครับ และขอต้อนรับนะครับท่านภริยาท่านนายกนะครับท่านดรเพชรลีโสดาครับครับผม ครับ
เราสิไปหามุมใดมันจั่งสิ
ครับขออนุญาต
มันเฉียง
ท่านสมาชิกท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้านได้ยืนด้านหลังท่านนายกยืนเป็นแถวด้านข้างครับผมเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับแบ่งแบ่งไปด้าน แบ่งไปด้านนู้นด้วยครับ ครับผม ครับมองเห็นโอเคครับ อ่าหลีไฟลงนิดนึงนะครับครับ
อาจารย์วีระเลารู้จักเลายังบ่ขอเข้าฟรีเดะ
และ ขอให้พี่น้องได้ปรบมือต้อนรับคณะกรรมการในการจัดงานวันนี้ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือครับ
อ่าตบมือให้ตบมือให้
และผมขอเรียนเชิญ ท่านสุวรรณโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ประธาน ในการเปิด โครงการ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษ ในการแสดงคอนเสิร์ตหมอลำ มาแรงเป็นกระแส สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอเรียนเชิญครับ
ครับขอกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้า แล้วก็ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี ในลานพระใหญ่แห่งนี้ที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านประธานสภา ท่านสมาชิกสภาท่านกำนัน ตำบลอีเซท่านผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องชาวตำบลอีเซและพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและพี่น้องบ้านใกล้เคียงที่รักทุกคนครับ มื้อนี้ ถือว่าเป็นอีกมือหนึ่งครับ ที่หมู่เฮาถ่ากันมาดน นะครับ เมื่อประมาณ ปลายปีที่แล้ว ได้มีโอกาสเดินทางไป ติดต่อหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับอยู่ที่ ห้วย บ้านหัวสร้าง
เราสิไปยืนทางหน้าเด้อบัดนั้นเราก็ฝากเก้าอี้ไว้บัดนั้นเราก็ไปนั่งโตอยากนั่งโตก็ขึ้นมานั่ง
ผมก็บ่ฮู้หรอกว่า หมอลำเพิ่น ดีจั่งใด เห็นแต่น้องนุ่งจูงแขนไปบอกว่า
ได้หยังมานี่
ไปจ้างหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไว้นึกว่าผู้สาวทางใดหาสู
ไปหาบอสโจจักบอสโจเป็นผู้จั่งใด
ไปล่ะ
พาไปขามกันแท้ขามไปขาม
คือบ่ถามเรา
ไปอยู่หลังเวทีครับพี่น้องนะครับ
เราสิพาไป
จนจ้างเรียบร้อยแล้วปุ๊บปรากฏว่า อ่า มีพี่น้องชาวตำบลอีเซ่ว่าสิเป็นอาโตเจโต ว่าสิเป็น อ่า อาพองศรีว่าสิเป็นน้องก้อยว่าสิเป็นน้องกัน ว่าสิเป็นอาไกจากกรุงเทพ มายืนถ่ายรูปนำคักขนาดว่าซั่น นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ที่งานลุ่มน้ำห้วยทับทันสานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษลานพระใหญ่บ้านหนองฮู เดือนพฤศจิกาสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดอย่างแน่นอนว่าซั่นเนาะ นะครับ ล่อมาดนครับล่อมาดนนะครับจนมาฮอดมื้อนี้นะครับจนมาฮอดมื้อนี้นะครับเฮาก็ได้มีโอกาสต้อนรับหมอลำที่มาแรงนะครับ
โด่งดัง
ในยุคนี้นะครับ
มาแรงอันดับหนึ่ง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว้าย เดี๋ยวสิขึ้นไปเว้าแทนเด้
น้องอุ๋งอิ๋ง ภูมิใจหลายครับพี่น้อง
วันที่สามสิบเอ็ดนะ
ภูมิใจตรงที่ว่า
วันที่สามสิบเอ็ดรู้ข่าวยัง
หมอลำเป็นหมอลำอีสานบ้านเฮา
ไปไหม
แล้วก็ผู้นำนะครับ
วันเฮาก็ไปรำนำกันเนาะ
น้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษของเฮาคือกัน่
แม นถูกต้องเลยค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่ามื้อนี้พี่น้องมาให้กำลังใจนะครับพี่น้องมาให้การสนับสนุน
เราต้องเชียร์คนบ้านเดียวกัน เราสิบอกให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงคนบ้านเดียวกันอยู่
องค์การมหาส่วนตำบลอีเซ่ คณะ ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาองค์การมหาส่วนตำบล
แต่ว่าเฮ้ยละ เราเข้าไปเขาจำเราได้
และก็
อีหล่าจำแม่นเด้อ
พนักงานองค์การมหาส่วนตำบลอีเซ่ทุกๆคนนะครับที่มาให้กำลังใจในมื้อนี้
จำแม่น อืม เขาไหว้เราเราก็พอใจแล้วถ้าจำเขา
สำหรับงานเงินที่จ้างในมื้อนี้
แนม
บ่แม่นเงินงบประมาณของแผ่นดิน
ยื่นมือหน่อยไม่จับอุ้ยแค่นี้ข่อยก็
นะครับ บ่แม่นเงินขององค์การมหาส่วนตำบลนะครับ
ใจละลายแล้ว <laughs> เพิ่นเบิ่งเพิ่นเว้าเบิ่งเพิ่นร้อง
เป็นเงินของนายกองค์การมหาส่วนตำบลอีเซ่เพียงผู้เดียวนะครับ
ว้าว สุดยอด สุดยอด นี่กำนัน
เพราะฉะนั้น พี่พี่น้องนะครับถือว่ามีส่วนร่วมนะครับมาทำบุญนำกัน ถ้าหากว่ามีกำไรมีรายได้ผมอยากสิพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบนนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นลานถ้ำให้เป็นลานกิจกรรมให้เป็นลานกีฬานะครับซึ่งเราได้ดำเนินการมาเก้าปีแล้วนะครับ
เออ เก้าปี
เราจะมีการแข่งขันเรือหางยะหาปลานะครับแข่งขันเรือหางยาวขนาดสี่สิบฝีพายนะครับแล้วก็
ก็หาหม้องนั่ง
มีตลาดการค้าให้พี่น้องของเราได้มาแลกเปลี่ยนสินค้ากันแล้วก็ให้พี่น้องของพวกเราได้มาสนุกสนานที่นี่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ถือว่า ได้รับความขอบคุณจากพี่น้องทั้งสองจังหวัดอย่างท่วมท้นขอบคุณมากๆครับ
ตบมือนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท่านนายกเว้าหยังอีกเว้าโลด
แล้วก็
พ่อใหญ่สอ
อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องของเราได้ทราบนะครับวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน
เมื่อย นี่ถุงเราก็มีคนฝากแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนราชการนะครับ
นี่น้องเฮา
ส่วนพี่น้องประชาชนพ่อค้านะครับ
เก้าอี้เขาก็มีคนฝากบ่ต้องห่
แล้วก็พี่น้องทั้งสองฝากฝั่งทั้งจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ
สอดแจ้งก็ได้โตบ่ต้องห่วง นั่นคือถึงเวทีกับนายกน้องเคยเฮา
ให้มาร่วมสนุกสนานกัน ก็ขอให้
นายกน้องเคยเฮา
ทุกคน
เฮายังบ่เข้าฟรีเลย
ฟังหมอลำอย่างสนุกสนานนะครับ
บ่เสียเงินร้อยซาว
อย่าได้มีอะไรทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราสนุกสนานนะครับ
<laughs> แม่นถูกต้อง แม่นถูกต้องเลย
ถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านที่เดินเข้ามานะครับ คงจะได้อ่านกฎกติกากันแล้วนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ผมได้สั่งให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ
แม่นถูกต้องเลย
ก็คิดว่าเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้กับพี่น้องทุกๆคนน่ะครับ
ใช กล้องวงจรปิด
วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดการแสดงหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในงานโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทัน สานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่เก้าขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ
ว้าวอามีหยังสิเว้าอีกบ่
ครับผม และเพื่อเป็นการ
ว้าวห่วยห่วยอยู่ไสล่ะเออพูดพูดพูดโอ้ยจบไปแล้ว
เพื่อเป็นการให้กำลังใจคณะกรรมการผู้จัดงานรวมทั้งท่านประธานท่านนายกสุวรรณโสดา
คือให้หน่อยแท้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ปรบมือให้กับกำลังใจกับคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งครับ
ว้าวตบมือดังๆตบมือดังๆเออ
ครับและขอต่อไปขอให้ท่านได้ชมการแสดงหมอลำมาแรงในกระแสนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเออนั่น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 ลงแล้วค่ะลงจากเวทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมความอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากชมมื้อนี้มาเด้ออยู่หม้องใดก็มาไกลๆมาไกลๆลงแล้วค่ะลงแล้วนายกลงแล้วเอาละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ
ขอบคุณท่านนายก
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจในช่องครูลี
ครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน
เจ โอ วัน Official ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรติกับเวทีของพวกเรา